เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ไปดูใบเสร็จของศบคค่ะ ออกมาโชว์นะคะว่าที่ผ่านมารัฐมีการจ่ายค่ารักษาให้กับผู้ป่วยโควิด -19 ไปสูงถึง 1 แสนล้านบาท ล่าสุดเตรียมที่จะปรับลดให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น และให้มีผลวันที่ 1 มีนาคมนี้ค่ะ โฆษกศบคคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินอธิบายแบบนี้ค่ะ บอกว่าตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 เราใช้งบประมาณในการรักษาผู้ป่วยโควิดไปแล้วกว่า 130,000 ล้านบาท เมื่อไปเฉลี่ยค่ารักษาตามระดับอาการ ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวภาครัฐจะอยู่ที่ 23,248 บาทต่อคน ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนจะอยู่ที่ 50,326 บาทต่อคน ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองนะคะของภาครัฐจะอยู่ที่ 81,844 บาทต่อคน แล้วถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแพงขึ้นมาหน่อยค่ะ อยู่ที่ 92,752 บาทต่อคน แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยอาการสีแดง ภาครัฐจะอยู่ที่ 252,182 บาทต่อคน ส่วนโรงพยาบาลเอกชนจะอยู่ที่ 375,428 บาทต่อคน จะเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าการรักษาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ป่วยสีเขียว สีเหลืองหรือสีแดง ถ้าเป็นในภาคเอกชนเนี่ยสูงกว่าภาครัฐพอสมควร ดังนั้นตั้งแต่ 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ทางสปสช.เขาจะปรับลดวงเงินการรักษาใหม่ ต่อไปนี้กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวจะลดเหลือ 12,000 บาท สีเหลืองจะอยู่ที่ 69,300 บาท ส่วนสีแดงจะอยู่ที่ 214,400 บาทต่อคน สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันนี้กาดยังตกไม่ได้นะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ 21,232 ราย ตรวจพบเชื้อแบบ ATK อยู่ที่ 16,890 ราย 2 ตัวเลขนี้รวมกันอยู่ที่ 38,000 รายนะคะ หายป่วยวันนี้อยู่ที่ 16,662 ราย ส่วนตัวเลขรายงานผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 39 รายค่ะ